สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang เลยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะนี่นะคะ ต้น Philodendron เบมเบอร์มาร์กนะคะหรือว่า ใครก็เรียกว่าพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คขานะคะพี่มาร์คเขาจะแบบใบก็ประมาณด่างๆแบบนี้นะคะด่างเหลืองนะคะสวยๆเลยนะคะต้นนี้นะคะก็ นี่นะคะสามารถแยกขายได้แล้วนะคะนี่นะคะ เป็นรากลอยแล้วเนอะต้นนี้นะคะเวลาเราปลูกนะคะเราจะใช้แค่มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็จะมี ปุ๋ยละลายช้านะคะออสโมโคสนะคะที่เราให้นะคะแสงแดดอยู่ในสแลนนะคะ แดดลำไรนะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะของพี่มาร์คก็คือว่าจะต้องระวังเรื่องเพี้ย เรื่องหนอนเรื่องหอยนะคะพวกนี้นะคะจะชอบมาตอนกลางคืนค่ะพี่มาร์คบางครั้งพี่มาร์คเขาจะโดนกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพราะต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะนี่นะคะพี่มาร์คก็ ประมาณนี้ <laughs> ก็เรียกพี่มาร์คไว้แล้วกันนะคะเป็นพืชนะคะ ไม้ใบนะคะสวยๆนี้นะคะตระกูลเดียวกับ Philo นะคะ Philodendron นะคะก็จะเลี้ยงง่ายนะคะทุกคน นี่นะคะ พี่มาร์คพาพี่มาร์คมาโชว์นะคะอุ้ยกระลอกกระลอกอยู่ข้างบน ตอนนี้นะคะฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ไอวี่จะโชว์อีกอันหนึ่งนะคะเปรียบเทียบกันนะคะ คล้ายๆกันไหมเพื่อนๆว่าคล้ายๆกันไหมแต่อันนี้จะเป็น Philodendron นะคะเป็นตัวหยกนะคะนี่นะคะอันนี้หยกนะคะอย่าเรียกผิดนะคะอันนี้พี่มาร์คนะคะพี่มาร์คพี่มาร์คด่างนี่นะคะพี่มาร์คด่างสวยๆอันนี้พี่หยกนะคะอันนี้พี่มาร์คนะคะโอเคไหม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะทุกคน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับไอวี่ด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้าทุกคน พี่มาร์คไปเก็บเถอะเอาพี่มาร์คไปเก็บ